สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับมือนี้ก็ สีผ้าพี่น้องเข้ามาอัปเดตเจ้าสิบล้านครับ สุดยอดพันธุกรรมจากเปี่ยมชัยฟาร์มครับ มือนี้เข้ากับอยู่ที่เปี่ยมชัยฟาร์มครับก็ได้รับเกียรติจากเสี่ยโซ่เปี่ยมชัยฟาร์มครับพาเข้ามาอัปเดตเจ้าสิบล้านครับผม
สวัสดีครับ
เสี่ยโซ่ครับเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อให้พี่น้องเขานะครับ
ครับ สวัสดีครับผมโซ่นุ่มพอพันธ์ครับ เฟซบุ๊ก ครับ แล้วก็เบอร์โทรกับศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าครับ
ครับผม สำหรับพิกัดนี้เฮาอยู่ตรงใดวะครับ
เปี่ยมชัยฟาร์มครับควายงามอุบลรัตน์
ครับผม
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่หมู่สิบตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม นี่ครับนี่คือเจ้าสิบล้านเนาะเซโซเนาะ
ครับผม
สำหรับเราก่อพันธุกรรมเจ้าสิบล้านนี่เป็นสายใดครับ
เจ้าสิบล้านนี่ เป็นลูกของเก้าล้านครับเก้าล้านเป็นลูกของปังแปดริ้วครับแล้วก็แม่ของเพิ่นเนี่ยเป็นเป็นลูกสาวของพญาหงส์ครับ
ครับผม ก็คือแม่นี่เป็นลูกของพญาหงส์เลย
แม่เป็นลูกของพญาหงส์เลยครับ
ก็เรียกว่าเป็นสุดยอดพันธุกรรมควายยักษ์ควายใหญ่อีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ปัจจุบันสิบล้านอายุเท่าไหร่ครับ
สองปี ห้าเดือนครับมือมืออื่นนี่เต็มมืออื่นเต็มสองปีหกเดือนครับ
อ๋อมืออื่นเต็มสองปีหกเดือนเนาะ
ครับ
หน้ามือนี่เฮาท้ายกันนี่วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ
แม่นครับ
สำหรับสิบล้านนี่จุดเด่นนี่เสียโซ่นี่มักตรงใดเนี่ยครับนี่
สำหรับจุดเด่นของสิบล้านนี่ ในใจผมนะครับผมผมมักแบบว่าแบบ เป็นอัตลักษณ์ควายไทยในร่างควายยักษ์สินะครับ
ครับผม
<coughs> ซึ่ง อัตลักษณ์ของของเจ้าสิบล้านนี่สิสิชัดเจนคือควายไทยคือควายไทยปากบ้านเฮานะครับแต่ว่าเป็น
ครับผม
มันสิอยู่ในโครงสร้างของควายยักษ์ควายสมัยใหม่จังซี่นะครับ
อืม โอ้แต่พวกอัตลักษณ์นี่ชัดแห้งเนาะ
ครับตัวนี้อัตลักษณ์ชัดครับอัตลักษณ์อัตลักษณ์เพิ่นสิได้ออกมาจากสายของสายพญาหงส์ครับ
พวก ตาแต้มแก้มจ้ำ ครับผม เพราะว่าเฮาสิเห็นพญาหงส์เนี่ยโอ้อัตลักษณ์นี่ชัดอีหลีเด้อ
ครับ
บัดนี้นี่ความเป็นไปเป็นมานี่เสี่ยโซ่ได้มาจังไดครับสำหรับเจ้าสิบล้าน
ตัวนี้ผมไปเห็นอยู่น้ำไอ้พี่ต่อครับนิลนีย์ฟาร์มครับ
ครับผม
ก็เลยได้ขอแบ่งพี่ต่อมาครับเพราะว่าก็อยากเอามาพัฒนาควาย ไทยบ้าน <coughs> ผู้ลำเนาของเจ้าของนะครับอยู่ในฟาร์มจังซี่นะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นมันมันอยากเห็นควาย อยากควายลอยเกตสีแบบอัตลักษณ์แบบควายไทยแบบ ที่ว่าลงล็อกที่บีดบีดออกมาให้มันควายไทยที่เป็นที่ไงที่สุดในครบเครื่องของอัตลักษณ์ของอีหยังจังซี่แหละครับ
อืมครับผม คือตามแนวทางการพัฒนายุคใหม่เจนใหม่เนาะ
แม่นครับ
มากับความใหญ่บวกกับความงามครับ
ครับ
นี่คือแนวทางของเสี่ยโซ่เปี่ยมชัยฟาร์มครับหนุ่มพอพันธุ์
ครับ
พูดแต่ว่าพัฒนาการนี่ ใหญ่เอาใหญ่เอาเรือเจ้าสิบล้านนี่
ครับ
คือ BOY ทีซีก็ อัปเดตเพิ่นตั้งแต่สิบสี่เดือนครับสำหรับตัวนี้ ตอนนี้ก็ สองปีห้าเดือนครับที่เข้าสองปีหกเดือน
กระดูกโครงสร้างกระดูกโครงสร้างของเพิ่นสิออกไปทางสายเลือดของปู่ทวดเพิ่นของปู่ทองสุขนี่ครับ เพราะว่าปังปังแปดริ้วนี่เป็นลูกของท้องของปู่ทองสุขครับ
อ๋อ ครับผม คือทองสุกเจ้าเปียวใหญ่เนี่ยเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นจุดกำเนิดควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทยครับสายเพิ่นสำหรับเจ้าสิบล้านนี่ปัจจุบันนี้มีเปิดรับผสมบ่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ ก็ว่าสิเปิดรับรับประสงค์ไอ้หลังปีใหม่นะครับ
หลังปีใหม่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็สิได้
แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเทน้ำเชื่ออยู่ครับ
ครับผม ตอนนี้มีน้ำเชื่อแล้วเนาะ
มีน้ำเชื่อแล้วครับ เมื่อวานนี้ไปขายอยู่งาน ทุ่งฝนได้ประมาณเจ็ดชุดครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับคือด้วยความที่พี่น้องเฮาติดตามมาตลอดครับพอรีดน้ำเชื่อกับ พี่น้องเฮาก็จับจองเลย
ครับ
ขนาดใบผสมบ่ท่านได้เฮ็ด <laughs> มื้อนี้เป็นโอกาสดีมาเฮ็ดบัตรผสมพร้อมแล้วครับ สำหรับน้ำเชื่อนี่ซีจำหน่ายชุดเท่าไหร่ครับเสี่ยโซ่ครับ
ตอนนี้ มีโปรโมชั่นกับสิบสองหลอดพันครับ ชุดละพันครับ
คือโปรโมชั่นเปิดหัวต้อนรับปีใหม่ก่อนเนาะ
เปิดหัวต้อนรับศักราชใหม่ครับ
ครับผม เกิดชุดละพันให้พี่น้องก่อนครับแต่ในอนาคตก็น่าสิได้ขยับราคาขึ้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่อยากได้พันธุกรรมดีๆก็รีบจับจองครับ
ครับผม
กับกับตัวแทนจำหน่ายครับผม บอย ทีซีกับแลนส่งทั่วประเทศคือกันล่ะครับ
ครับ
เซโซ่ครับด้วยความพันธุกรรมแล้วก็ลักษณะโครงสร้างที่คัน เอาไปปรับโครงสร้างแม่พันธุ์นี่ปรับจุดใดได้ครับเซโซ่ว่า
ตัวนี้มันสิไปมันสิปรับ พวกแม่พันธุ์ แบบบ้านๆที่หนังบางๆนะครับ ที่หนังบางๆ
ครับผม
ตัวนี้เป็นควายหนังหนาครับมันสิมันสิให้ลูกทางออกไปทางเนื้อทางหยัง
อืม
ทางเนื้อหลายหนังหนาซายไงสินะครับแล้วก็กระดูกปรับโครงสร้างของ
ครับผม
ของของกระดูกแข้งขาของหลังของหยังนาเขายังสิก็ สิมีมีมีให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็พร้อมไปด้วยอัตลักษณ์ควายไทย แบบบ่ได้คำนึงถึงว่ามีอาจจะมีเลือดผสมบ่เลือดมูล่าอีหยังบองสินะครับ
ครับผม คือ คันสิปรับความใหญ่บวกกับความงาม
ครับ
กระดูกโครงสร้างเนื้อหนังก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
ครับ
คือปรับแก้ได้หลายจุดเลยครับ
ครับ
แล้วณปัจจุบันนี้ก็ยังแบบว่า น้ำเชื่อนี่ราคาพี่น้องเกษตรกรเพื่อเกษตรกรโดยแท้จริงเลยครับ
ครับ
ชุดละหนึ่งพันกับซ้ำหลอดละร้อยแล้วเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
สำหรับละร้อยครับเข้าถึงได้ทุกคนครับ
<laughs> คือด้วยลักษณะกับที่จ่ายลูกออกได้สองหนาเนาะผมว่า
ครับผม
ไงก็ได้จ่ายไปง่ามก็ได้ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับสุดยอดพ่อพันธุ์จากเปี่ยมชัยฟาร์มครับ ที่เฮาพาพี่น้องมาอัปเดตครับ เห็นกันตั้งแต่น้อยๆแล้วครับผู้ใดติดตามเสี่ยโซ่เปี่ยมชัยฟาร์มหรือว่าติดตามบอย ทีซีส่องโลกก็จะเห็นพัฒนาการ
ลูกยอด
มาเรื่อยๆครับจนเนี่ยแหละครับ แล้วด้วยความเป็นสาย ปูท่องสุกหรือว่าสายเจ้าเปียวใหญ่ มันก็เดี๋ยวรอสามปีนี้อีหยังก็เอาบ่อยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็สิได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็สิได้แหงนเบื้องหน้ากันพอแห้งแล้วเนาะ <laughs> โอ้ เจ้าสิบล้านครับ เอาละครับพาพี่น้องเข้ามาอัปเดตเพียงซ้ำนี้แหละครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเสี่ยโซ่หลายๆครับ
ครับผม
ครับผมลาพี่น้องไปเพียงซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ